รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัพเพ สัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิต เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พัฒนาศักยภาพพระภิกษุสงฆ์และชาวพุทธให้มีคุณภาพ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงตลอดไป มาร่วมกันบำเพ็ญมหากุศล ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระนิสิตวันละ 3,000 รูป ณ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สวัสดีปีใหม่ปีพุทธศักราช 2566 ครับ เริ่มต้นปีใหม่ขอนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามามอบเป็นธรรมนาการให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่เป็นแกนในการดำเนินชีวิตนั้นเป็นอย่างไรบ้างเราไปติดตามชมเลยครับ
เริ่มต้นปีใหม่ 2566 หลังจากที่ เมื่อช่วงที่ผ่านมา ส่งท้ายปีเก่า 2565 และต้อนรับปีใหม่ 2566 คณะสงฆ์วัด มหาจุฬาลงกรณราชูทิศ ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ ร่วมจัดพิธี สวดมนต์ข้ามปีวิถีพุทธวิถีไทย ต้อนรับปีใหม่ 2566 ซึ่งมี ญาติโยมสาธุชน ได้มาร่วมใน พิธีสวดมนต์ข้ามปี วิถีไทยวิถีพุทธเป็นจำนวนมาก และเพื่อเป็นการ ทำบุญบำเพ็ญกุศลต่อเนื่อง ใน วันขึ้นปีใหม่ 1 มกราคม 2566 จึงได้กำหนดให้มีการทำบุญตักบาตร เพื่อ สร้างบุญบำเพ็ญกุศล เริ่มต้นปีใหม่เป็นการ สร้างคุณงามความดีรับพรปีใหม่ การเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการสร้างคุณงามความดี ถือว่าได้ ทำให้เรา ได้ รับพร มงคล พรปีใหม่ที่เป็นมงคล เริ่มต้นด้วยการกระทำการทำบุญตักบาตร ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการ สร้างคุณงามความดี โดยเฉพาะ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย การสร้างคุณงามความดีที่ เราสามารถทำได้ ก็คือ การ บำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุ ซึ่งประกอบด้วย การ ถวายทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนา เมื่อสักครู่นี้ เราได้ สมาทานศีล รักษาศีล เป็นการเริ่มต้นชีวิตด้วยความบริสุทธิ์ รักษาศีลห้า และพระสงฆ์ทั้งนั้นได้ร่วมกัน เจริญบทพระพุทธมนต์ เรียกว่าเป็นบทถวายพรพระ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านทั้งหลายได้ มี จิตใจสงบ ฟังพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์เป็นส่วนหนึ่งของการเจริญจิตภาวนา และในส่วนสุดท้ายที่เราจะได้ร่วมกันบำเพ็ญต่อไปก็คือ การทำบุญตักบาตร การถวายทาน เราก็จะได้สร้างคุณงามความดี ครบทั้งสามประการคือการบำเพ็ญทาน รักษาศีลเจริญจิตภาวนา นี่ถือว่าเป็นการเริ่มต้น วันขึ้นปีใหม่ด้วยการสร้างคุณงามความดี การสร้างคุณงามความดีนั้นเราต้องทำอย่างต่อเนื่อง แล้วเราก็ได้ทำมาแล้วตั้งแต่ เมื่อช่วง เปลี่ยนผ่าน ปีก็คือ 2565 ต่อเนื่อง 2566 ในปีใหม่นี้ก็ขอฝาก เราท่านทั้งหลายว่า สิ่งที่ มันจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็ขอให้เราได้ตั้งสติ รับมือกับทุกเรื่องที่มันจะเกิดขึ้น โดย ใช้หลักธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งได้ประทานให้เรา สามารถนำมาเป็นหลักยึดในการดำเนินชีวิต หลักธรรมที่จะฝากไว้ในช่วงเริ่มต้นของ วันขึ้นปีใหม่ และก็จะเป็นหลักชัยที่ เรานำไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ต่อชีวิตครอบครัว รวมทั้ง ชุมชนที่เราอยู่อาศัย หลักธรรมที่ว่านั้นก็คือ สัมมาประธานสี่ แปลว่าการ ความเพียรการทำความเพียร หลักสัมมาประธานสี่นั้น เป็นหลักธรรมที่ เรานำไปประพฤติปฏิบัติ ก็จะทำให้ชีวิตของเรามีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคง หลักสัมมาประธานสี่ประกอบด้วยสังวรประธาน ก็คือเพียรระวังไม่ให้บาปอกุศล หรือความไม่ดีไม่งามมันเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม พยายามป้องกัน ระวังอย่าให้บาปอกุศล โดยเฉพาะอย่างยิ่งความโลภความโกรธความหลง ความเห็นแก่ตัวความอิจฉาริษยา หรือสิ่งไม่ดีทั้งปวงที่มันจะเกิดขึ้น ในจิตใจของเรา เราก็ระวัง ระวังอย่าให้บาปอกุศลเหล่านี้มันเกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเราในฐานะที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ ย่อมหนีไม่พ้นโลกธรรม ก็คือบาปกุศลที่มันอาจจะเกิดขึ้น แล้วเราไม่สามารถป้องกันได้ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ววิธีการที่ดีก็คือว่า เราจะต้องรู้จัก กำจัด หรือละบาปอกุศลที่มันเกิดขึ้น โดยทันที หรือพยายามลดละบาปอกุศลที่มันเกิดขึ้นให้มัน ค่อยๆหมดไปหรือหมดไปในที่สุด นี่คือขบวนการที่เรา เรียกว่า สังวรระวังไม่ให้บาปอกุศลเกิดขึ้น และเมื่อเกิดขึ้นแล้ว เราก็พยายามกำจัดให้มันหมดไปหรือลดให้มันหมดไป ให้มันเหลือน้อยที่สุดเท่าที่พอจะทำได้ นี่คือส่วนของ การป้องกัน ไม่ให้บาปกุศลมันเกิดขึ้น ส่วนต่อมาก็คือภาวนาประทาน ทำอย่างไรที่เราจะสร้างคุณงามความดี กุศลธรรมให้มันเกิดขึ้นในจิตใจของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การนำเอาหลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปประยุกต์ใช้ หลักธรรมคำสอนที่ พระองค์ได้ตรัสรู้ มีอยู่ มากมาย หลายหัวข้อ รวมๆเรียกว่า 84,000 พระธรรมขันธ์ แต่ว่าสิ่งที่เราจะนำไปประยุกต์ใช้ ให้เกิดประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของเราเราก็สามารถ เลือกเอาหัวข้อธรรมไปประยุกต์ใช้ในเรื่องนั้นๆที่เกี่ยวข้องกับเรา หรือในเรื่องที่เราต้องการจะนำไปประยุกต์ใช้ อย่างเช่นการรักษาศีล การนำเอาหลักธรรมอย่างถ้าต้องการประสบความสำเร็จ ก็นำเอาหลักอิทธิบาทธรรมไปประยุกต์ใช้ หรือหัวข้อธรรมอื่นๆที่ นำไปใช้แล้วจะทำให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงยิ่งขึ้น ธรรมเหล่านี้หลักธรรมเหล่านี้เราต้องพยายามปลูกฝังให้มันเกิดขึ้น ภายในจิตใจของเราเรียกว่าภาวนาประทาน เพียรพยายามที่จะให้กุศลธรรมมันเกิดขึ้นให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่ออะไรเพื่อเป็น เกราะคุ้มครองป้องกันไม่ให้ บาปอกุศล ที่จะมากระทบต่อ จิตใจของเราท่านทั้งหลาย นี่เรียกว่าภาวนาประทาน เมื่อเรา สร้าง คุณงามความดีหรือปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้มันเกิดขึ้นในจิตใจของเราเป็นเกราะคุ้มครองป้องกันเนี่ย ทำอย่างไรที่เราจะรักษาคุณงามความดีนั้นไว้ได้ ข้อนี้เรียกว่าอนุรักษณาประทาน ก็คือการ รักษาคุณงามความดีที่เราได้สร้างได้สั่งสม ให้มันคงอยู่และพัฒนาให้มีความเจริญยิ่งขึ้นต่อไป เพราะฉะนั้นใน ช่วงปีใหม่ตั้งแต่วันเริ่มต้นปีใหม่เป็นต้นไป ก็ขอให้ เรานำเอาหลักธรรมไปเป็นหลักชัย ในการประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ด้วยหลัก สัมมาประธาน4ข้อ ก็คือ สังวรประธานเพียรระวังไม่ให้บาปอกุศลมันเกิดขึ้นในจิตใจ ข้อที่สองปหานประธานก็คือเมื่อบาปอกุศลมันเกิดขึ้นในจิตใจของเราแล้วเราจะ ละลดแล้วก็ เลิก ให้ บาปอกุศลเหล่านั้นมันหมดไปอย่างไร เท่านี้ยังไม่พอเราจะต้องมีข้อที่3ก็คือภาวนาประทาน ก็คือการสร้างกุศลธรรม กุศลกรรมความดีหรือกุศลธรรม ให้มันเกิดขึ้นในจิตใจของเรา และเมื่อกุศลธรรมเกิดขึ้นในจิตใจของเราและทำอย่างไรที่จะ รักษาคุณงามความดีหรือกุศลธรรมเหล่านั้น ให้ อยู่ ยืนยาวหรือพัฒนาต่อยอดให้มีความเจริญมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็ฝากหลักธรรม ที่สำคัญในการดำเนินชีวิต ไว้4ข้อ ก็คือสังวรประทานเพียรระวังไม่ให้บาปอกุศลเกิดขึ้น ปหานประทานเมื่อบาปอกุศลเกิดขึ้น เราจะมีวิธีการละ ลดอย่างไร 3ก็คือภาวนาประทานเพียรสร้างกุศลธรรม ที่ยังไม่เกิดให้เกิดมีมากยิ่งขึ้น และ4อนุรักษณาประทานก็คือการรักษาคุณงามความดีให้มีความ มั่นคงยั่งยืนเพื่อจะทำให้ชีวิตของเรามีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป เพราะฉะนั้นในช่วงปีใหม่นอกจาก หลักธรรมที่ได้มอบเป็นพรปีใหม่ ก็ขอให้เราได้ ดำเนินชีวิตด้วยสติ การมีสติ รู้ตัวทั่วพร้อมในทุกอิริยาบถ ก็จะทำให้เราไม่ประมาทมัวเมาในการดำเนินชีวิต ก็หวังว่าปีใหม่นี้ เราจะใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ไม่ว่าเราจะดำเนินชีวิตไปในลักษณะไหนอย่างไร ทั้งในเรื่องของการศึกษาเรื่องการทำงานเรื่องกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ขอให้มีสติอยู่กับตัว ก็จะทำให้การดำเนินกิจกรรม ทุกกิจกรรม เป็นไปอย่างมีคุณภาพมีประสิทธิภาพ เพราะว่าเราไม่ประมาทมัวเมาในการดำเนินชีวิตนั่นเอง ก็ขอ อนุโมทนาทุกท่านที่ได้มีกุศลเจตนา มีกุศลศรัทธาได้มาร่วม การทำบุญบำเพ็ญกุศลการทำบุญตักบาตรในช่วงเช้าของวันขึ้นปีใหม่ 1 มกราคม 2566 ในนามของคณะสงฆ์ วัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศ ก็ขออนุโมทนาทุกท่านไว้ณโอกาสนี้และขอพรจากคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติที่เกิดจากการบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนา รวมทั้งบุญกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติทั้งปวง จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะภรวะปัจจัย อำนวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญโดยปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัทวันอันตรายทั้งปวง มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะสุขะพละ ยิ่งด้วยปฏิภาณธนสารสมบัติคุณสารสมบัติธรรมสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบได้ทำ ขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จ สมมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการตลอดปี 2566 และตลอดไปด้วยเทอญ
ขอเจริญพรพุทธศาสนิกชน ญาติโยมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระเมธีวชิรธรรม รองเจ้าคณะอำเภอเมืองแพร่ เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยเล็ง ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ และอีกไม่กี่วันก็จะ เป็นวันขึ้นปีใหม่ ปี 2566 อาตมาภาพก็ ขอเชิญชวน เจริญพร ญาติโยมทุกๆท่าน ที่ได้ ดูรายการนี้ ได้มา ชมวิวทิวทัศน์ เมืองแพร่ และได้มาไหว้พระธาตุ ดอยเล็ง ขอพร พระธาตุช่อแฮ ตรงนี้ ซึ่งที่นี่ ตั้งอยู่บนเขาสูง สูงจากระดับน้ำทะเล 350 เมตร ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งเชิดหน้าชูตาของจังหวัดแพร่ ก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นพระธาตุร้าง มาเป็นพันๆปี ก็ได้มาบูรณะ เมื่อปีพ.ศ. 2540 ได้สร้างเสนาสนะ ได้สร้างอุโบสถเสร็จ ปี 2565 นี้เอง เพราะนั้น พระธาตุดอยเล็ง จะสร้างอะไรนั้นก็ต้อง ช้าๆนิดหนึ่ง สร้างเร็วไม่ได้เพราะตั้งอยู่ที่เขาสูง พุทธศาสนิกชน การสร้าง บนเขาบนดอยนั้น นะด้วยความยากลำบากจากไม่มีถนน อาตมาภาพก็พัฒนาให้มีถนน มี ลาดยางขึ้นมาถึงบนนี้ได้ ปัจจุบันนี้ก็ได้ออกโฉนดที่ดิน จำนวน 15 ไร่ 1 งาน 43 ตารางวา ได้ประกาศ ยกวัดร้างขึ้นเป็นวัด ที่มีพระภิกษุจำพรรษา วันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 เป็นเวลา 1 ปีกว่าแล้วที่ได้เป็นวัด ขณะนี้ก็ได้ขอ พระราชทานวิสุงคามสีมาต่อไป เพื่อที่จะสร้าง ให้เป็นวัดเป็นวาที่สมบูรณ์แบบ อาตมาภาพในนามประธานบุรณะในนามเจ้าวาด ก็ขอ อวยพร นะให้กับญาติโยมทั้งหลาย ปี 2566 ถือว่าเป็นปีกระต่าย นะเพราะว่าปีนี้เป็นปีขาน ปีขานปีเสือ ก็มาไหว้พระธาตุช่อแฮ แล้วก็มากันจัดกิจกรรมกัน สมัยนั้นก็ มีท่าน ผู้ว่าสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยบูม ทั้ง วัดพระธาตุช่อแฮพระธาตุดอยเล็ง นะให้เป็นสีสง่าราศีของเมืองแพร่ นะก็ต้องขออนุโมทนาในส่วนนั้น นะก็ขอ อนุโมทนาญาติโยมทุกๆท่านนะที่ได้มาร่วมกัน สร้างได้มาร่วมกันทำให้เกิดเป็นวัดเป็นวาขึ้น นะปี 2560 ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย มีสุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรงสมบูรณ์ เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ให้มีความตั้งใจว่า เรา ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีอายุมั่นขวัญยืน หายจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย เพราะว่าวันที่ 31 ธันวา 2565 ทางวัดก็จะจุดเทียน สะเดาะเคราะห์สืบชะตาต่ออายุให้กับญาติโยมทุกๆท่านนะคนไหนที่สนใจก็แจ้งความประสงค์มากับทางวัด และ วันที่ 19 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมานี้ ทางวัดพร้อมด้วยหน่วยราชการจังหวัด นะมีผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ นายชุติเดชมีจันทร์ พร้อมด้วย หัวหน้าส่วนราชการทุกๆส่วน ได้มาจัด สวดมนต์ เจริญพุทธมนต์และ จิตภาวนา ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จ พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ที่นี่ ได้รับความอนุเคราะห์จากหลายๆฝ่าย แล้วก็ทางฝ่ายสงฆ์ก็มีพระเดชพระคุณพระราชเขมากรเจ้าคณะจังหวัดแพร่ มาเป็นประธานสงฆ์นั่ง ปรกอธิษฐานจิตถวายเป็นพระราชกุศลด้วย มีพระเดชพระคุณพระโกศัยเจติยรักษ์รองเจ้าคณะจังหวัด แพร่ มานั่งอธิษฐานจิตด้วย มีพระครูวรเวชสังฆกิจ มีพระเมธีวชิรธรรม ได้นั่งปรกอธิษฐานจิตถวายเป็นพระราชกุศล และก็มีท่านพระครูพิบูล พัฒนโกศลเจ้าคณะอำเภอเมืองแพร่ ได้มาเป็นประธาน เจริญพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่าน ให้มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรม ก็ขอสิ่งเหล่านั้น จงสำเร็จแก่ญาติโยมทั้งหลาย ปี 2566 นี้ ก็ขอให้ เป็นปีกระต่ายเป็นปี มงคล ให้กับญาติโยมทั้งหลาย ให้มี ความสุขความเจริญ นะให้ มีโภคสมบัติมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ มีโชคมีชัย และ มีพลานัยแข็งแรงสมบูรณ์ ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ขออ้างเอาบารมีพระธาตุเจ้าดอยเล็ง พระธาตุ 1,000 ปี หลวงพ่อดอยเล็งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อตั้งใจชัยมงคล หลวงพ่อพระนักปรก ก็ขอให้มาปกปักรักษา ให้ ประชาชนคนไทย ทุกท่านหรือประชาชนที่อยู่ในต่างแดนด้วย นะให้ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ เทอญ ขอเจริญพร
หลักการดำเนินชีวิตในทางพระพุทธศาสนาที่พระเถรานุเถระท่านได้มอบให้กับเรานั้น ถือว่าเป็นหลักธรรมที่เราสามารถนำไปประพฤติปฏิบัติได้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเริ่มต้นปีพุทธศักราช 2566 นี้ ถือว่าเป็นปีที่เราจะต้องต่อสู้ชีวิตอย่างหนักหนาสาหัสครับ เนื่องจากว่าในสถานการณ์ของเศรษฐกิจการเมืองและสังคมในปัจจุบันนี้ค่อนข้างมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วและวุ่นวายพอสมควรครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตั้งสติในการดำเนินชีวิตว่าเราจะมีทิศทางอย่างไรในการดำเนินชีวิตในทางพระพุทธศาสนาครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับ ผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
มหาจุฬาเป็นศรีสง่าเพื่อข้าได้ยน ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล
สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและป่าดงดอย